มื้อแลงเราสามคนนะ อีน้อยกับอีโออีใหญ่กับอีอะอีใหม่พัก
มือแรงมันบ่
มื้ออื่นน่ะ มันพักสองคน อีอ้วนใหญ่กับอี พัก
กะเฮา
มีแต่เฮากับอีน้อย
ยามมื้อแลงกะ
มื้อแลงเฮาสาม
สาม
แต่ว่าปกติมันวงเล็บใหญ่วันนี้มื้อนั้นที่ยายใหญ่เห็นน่ะ
ก็ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุก สวัสดีทุกคนนะคะ ในค่ำคืนนี้ลินลินก็จะพาทุกคนมาเที่ยว วันเปิดเมือง เปิด summer ของเอ่อเปิด summer เป็นไปยัง
ฮะ
summer แรก summer แรกของฝรั่งเอ่อของเมืองลาชอตต้านะคะ
มื้อนี้มื้อนี้ มื้อนี้เฟซอัน music เขาดนตรี
เออสิเว้าเป็นภาษาอีสานนะคะมื้อนี้เป็น fest music นะคะ ก็เลยพากันออกมา นี่นะคะ แล้วเราก็อยู่กับเจ๊คนสวยของเรานะคะ คนเยอะคึกคักมากเลยนะคะ เมืองลาชอตต้าวันนี้ เยอะมาก ผู้บ่าวก็หลายหลายเด้อค่ะ แตกสวดๆอยู่เพราะปั่นเห็ดละโงกกันเลย ก็จะขอหยุดคลิปไว้ตรงแค่นี้ก่อนนะคะ จะขอไป enjoy กับเพื่อนก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่นะคะ